อันนี้ก็คือผู้ว่าเช่ากับผู้ให้เช่าค่ะ ทุกคนนี่ก็คือการที่เขาให้กุญแจบ้านที่เราเช่าบ้านนะทุกคนเขาให้รหัสมาแกะเอากุญแจเองนะเขาจะแฝงไว้แบบนี้นะ พอเราได้กุญแจแล้วเราก็มาเปิดประตูนะทุกคนลูกสาวเราก็เปิดประตูเพื่อจะเข้าไปดูในห้องที่เราเช่า ต่อวันนะเราเช่าแค่สี่วันนะทุกคนที่นี่มันก็แปลกนะเขาให้เช่าบ้านเป็นวันแล้วแต่ว่าเราจะเช่ากี่วันนะคะ ทุกคนแต่ต้องมีเงินมาเช่าเนาะ เพราะฉะนั้นนี่คือคือของที่เราจะนำเข้าไปในบ้านเช่าพลุงพลัง จากเมืองไทยนะคะเพิ่งมาถึงนะทุกคนนี้จะเป็นหน้าบ้านก็คือรถแท็กซี่จอดให้เราลงนะทุกคนเราก็ขนของเข้ามาแล้วนะทุกคนก็มาดูบ้านที่เราเช่าวันหนึ่งนะคะต่อวันนะทุกคนต่อวัน สี่พันแปดร้อย บาทต่อวันนะทุกคนเราเช่าแค่สี่วันเราไม่ สามารถที่จะเช่าต่อไปนะทุกคนเราก็มีงบประมาณนี้เราก็จะเช่าเท่านี้แหละค่ะทุกคนเท่าที่เราเก็บเงินมาเพื่อจะมาเตรียมพ่อบ้านเราไปเปลี่ยนผ้าที่จะนั่ง โซฟาที่เขาให้เช่านะทุกคนเออ อันนี้ก็คือห้องนอนสองห้องนอนสองห้องน้ำนะทุกคนลูกเราก็เก็บของเข้ามายังไม่เสร็จเราก็เปิดประตูทะลุออกมาให้เพื่อนเห็นห้องนอนเลยนะทุกคนทะลุไปฝั่งโน้นนะทุกคนก็มีกระจกมองไปเห็นอีกด้านหนึ่งข้างนอกนะทุกคนแต่ไม่สามารถออกไปเพราะมันหนาวฝนตกค่ะทุกคนมาถึงฝนก็ตกหนาวก็หนาว ที่นี่ก็มีน้ำอยู่น้ำที่เขารอเสิร์ฟเราพร้อมกับที่เรา จ่ายค่าเช่าไปก็คือของแถมนะทุกคนมีขนมหนึ่งห่อนะทุกคนมีน้ำสามขวดนะคะทุกคนในสี่วันนี้เขาจะให้เราเท่านี้นะทุกคนแต่ว่าโชคดีน้ำที่นี่ก็คือเรากินน้ำก๊อกได้นะพอว่าน้ำหมดเราก็กินน้ำก๊อกได้นี่ขนมช็อกโกแลต คืนนี้เราต้องพักผ่อนกินขนมเอาแรงเที่ยวพรุ่งนี้ค่ะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีเป้าหมายที่จะ ไปเที่ยวพาทุกคนไปเที่ยวจุดไฮไลท์ของซิดนีย์นะทุกคนจุดไฮไลท์ของซิดนีย์ที่นี่ถ้าใครมาก็ต้องมาถึงนะคะทุกคน โอเปร่าเฮาส์นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกัน คืนนี้ขอนอนที่นี่ก่อนสถานที่ที่เรานอนที่นี่นี่ก็คืนนี้ก็จะทำอาหารกินตื่นเช้ามาก็ไปกันเลยค่ะทุกคนมาเรามาถึงที่นี่แล้วค่ะโอเปร่าเฮาส์นะคะทุกคนที่หลายๆคนมาถึงก็ต้องมาถ่ายรูปหรือว่า มาชมวิว มาก็ต้องมาให้ถึงนะคะทุกคน ก็จะมีทะเลรอบเมือง แล้วมองด้านนี้ก่อนนะทุกคน ด้านนี้ก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสะพานเนาะ โค้งงามสวยงามอลังการอย่างนี้แหละทุกคน พ่อบ้านเราก็เดินซ้ายเดินขวาเดินมองไปมองมาว่ามองไปมองมา ตื่นตาตื่นใจ เราก็ตื่นตาตื่นเต้นเหมือนกันค่ะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ เราจะมาเราก็วางแผนไว้ หลายหลายเดือนแล้วนะคะทุกคน หลายเดือนเกือบปีแล้วเนาะว่าจะมาที่นี่นะทุกคน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาที่นี่เนาะ ตกคนหนึ่งค่าตั๋วนะคะทุกคน ค่าตั๋วคนหนึ่งก็ หกหมื่นนะคะทุกคน หกหมื่นเนาะ อ่า ไปกลับนะคะทุกคน ไปกลับเนาะ อันนี้เราพูดถึงว่าไปกลับนะคะทุกคน ต่อคนนะ
อีกฝั่งนึงจะเป็น
อ่าต่อคน
เราจะเดินรอบ
ก็เราก็มาถึงที่นี่แล้วเราก็เดินรอบๆ แล้วเราจะ มีเป้าหมายที่จะเดินไปซื้อตั๋ว เดินเพลินๆไปพาเพื่อนๆเดินเพลินๆชมวิวไปด้วยไปซื้อตั๋วรถบัส รอบเมืองนะทุกคน คนอื่นเขาอาจจะเรียกอีกรถแบบหนึ่งนะ แต่เราจะพูดแบบบ้านๆให้เข้าใจง่ายๆที่จะพาไปขึ้นรถรอบเมือง เราเรียกว่ารถบัสนะทุกคน รถอะไรก็ไม่รู้แหละ เมืองเขาอาจจะเรียก อีกแบบหนึ่ง แต่สำหรับเราว่าเรียกว่าเราจะพาไปดูรถบัส ที่จะไปซื้อตั๋วรอบเมืองนะทุกคน อันนี้ ก็ บริเวณรอบๆที่ออกมาจาก ตรงที่ จุดไฮไลท์เมื่อสักครู่นิดนึง แล้วก็จะเดินไปมันก็จะเป็น เป็นนักท่องเที่ยวเดินชม จุดไฮไลท์ที่นี่นะทุกคน ก็ถามราคาตั๋วว่าจะลงเรือหรือจะขึ้นรถนะ มันจะมี ลงเรือข้ามไปอีกเกาะหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ เลือกที่จะไป ขึ้นรถบัสรถ รอบเมืองเนาะค่ะทุกคนเนาะ เราก็เดินมาเดินมาว่าจะเจอเจออะไร แล้วก็ เพลินๆไปเลยนะคะทุกคน เราเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอเจออะไร อ้าวเจอแล้วจ้า เจอแล้วเจอน้องนะ น้องสุนัขน้องที่น่ารัก ที่นั่งขอกระตังเพื่อช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็มีคนมาให้ตังน้องก็ด้วยนะทุกคน ขอจับหน่อยนะ แล้วก็มีอ้าวมีผู้ใจดีอีก ผู้อุปถัมภ์ใจดี ขอจับหน่อยนะ ก็คือเมืองเขาเป็นเมืองที่อบอุ่นนะคะทุกคน รถมาแล้วแต่เราไม่ได้ไปคันนี้นะทุกคน อันนี้รถรางเนาะมาแล้ว แต่เรามาคันนี้ค่ะทุกคน เราขึ้นมาแล้วนะ รถมันมีสองชั้นนะทุกคน ค่าตั๋วคนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเป็นเงินไทยนะทุกคน พอเราขึ้นมานั่งข้างบนแล้วก็จะมองขึ้นไปก็จะเห็นรถรางอีก ข้างบนน่ะกำลัง กำลังขับผ่านมาพอดีนะ รถกำลังจอดอยู่นะคะทุกคน รถยังไม่ออกเนาะ เรานั่งรถคันนี้นะ รถไม่มีหลังคานะทุกคน ที่เขาให้นี่เขาให้หูฟังเนาะ เป็นภาษาให้เราเลือกว่าเราจะฟังภาษาไหน แต่บังเอิญที่เราเลือกมันไม่มีภาษาไทยค่ะทุกคน ไม่มีภาษาไทยเราก็เลยไม่รู้อีโนอีหนีว่าจะไปไหนดีเนาะ แต่ว่าลูกเขาก็ดูแคตตาล็อกว่า อ่า โบชัวว่าจะลงตรงนี้ตรงนี้นะ แต่เราจะลงตอนไหนเราก็ยังไม่รู้อยู่นะคะทุกคน เราเริ่มต้นเนาะ เริ่มต้นพ่อบ้านก็มอง อ่า ว่าเราจะทำอะไรเลยกับหูฟังนะทุกคน เขาให้มาคนละเส้นละเส้นเนาะ ข้างๆ ข้างๆรถเนี่ยมันจะมีเปลี่ยนภาษาให้เราได้เลือกภาษาที่เขาจะบอกเป็นจุด จุด อ่า ที่ท่องเที่ยวอะนะคะ ว่าจุดนี้รถจะจอดแล้วนะ อาจจะลงไหมอะไรอย่างนี้นะทุกคนก็มีภาษาให้เลือก โชคดีมากๆเลยวันนี้ไม่มีภาษาไทยให้เราเลือกนะคะทุกคน เออ ไม่มีภาษาไทยเนาะ อันนั้นที่มัน มันคล้ายๆภาษาไทยไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่เนาะ เตรียมพร้อมแล้วนะทุกคน พ่อบ้านเราก็กดแล้วค่ะ เขากดภาษาของเขาก็คือภาษาจีนเนาะ พ่อบ้านเขาก็จะรู้ภาษาค่ะ เขาจะรู้ภาษาจีน สำหรับเราเราก็จะรู้ภาษาไทย สรุปแล้วเราก็ไม่มีภาษาให้เลือกนะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีจริงๆเนาะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้รถก็เริ่มกำลังเริ่มสตาร์ทกำลังเคลื่อนนะคะทุกคน กำลังเคลื่อนออกเนาะ อ่า นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาก็มีหลากหลาย หลากหลายสัญชาติ ที่มาที่นี่ญี่ปุ่นก็มีเวียดนามก็มีโอ้มีเยอะแยะมีหลากหลายมากๆเลยค่ะทุกคนที่นี่ไม่ใช่เมืองหลวงของออสเตรเลีย แต่มันเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทำเม็ดเงินให้ประเทศของเขานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเรามาที่นี่เราก็มาครั้งแรกเหมือนกัน เราก็ชมวิวไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนเราบอกได้เลยนะว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังในการที่เรามาเที่ยวแบบนี้ได้สัมผัสจริงๆ ในแหล่งท่องเที่ยวที่เราตั้งใจมานะคะทุกคน เพราะนั้นมันเป็นการท่องเที่ยวครั้งแรกของเราก็มาชมติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าเราจะเจอเจออะไรที่มันสวยงามและหลากหลาย
หน้ามา สองสาวหันหน้ามาที่บ่าแม่ พี่ไน
ดนตรีที่ดังในใจสะท้อนไกลๆเหมือนฝัน เหมือนลมเย็นที่ผ่าน เป็นเสียงพิณที่สัมพันธ์หัวใจ ทุกคืนที่เงียบเหงาเสียงพิณเบาๆปลอบใจในฝันที่ไม่ไกลรอคอยความรักที่มาเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเราเป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป ท่วงทำนองเบาเบา เหตุการณ์เก่าเป็นนิยาย ทำไมยังไม่คลายเสียงพิณนั้นยังชัดเจนทุกวันที่ท้อแท้เสียงพิณแท้เตือนใจ ไม่เคยหายไปไหนเป็นเพื่อนไม่ห่างหายเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป
เก้าดอล ต่อคนใช่ไหม ดอลหนึ่งยี่สิบห้าบาท ดอลหนึ่งยี่สิบสองบาท ประมาณคนละพันห้า ที่เรานั่งตรงนี้อ่ะนะ
เสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไปเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป ดนตรีที่ดังในใจสะท้อนไกลๆเหมือนฝัน เหมือนลมเย็นที่ผ่าน เป็นเสียงพิณที่สัมพันธ์หัวใจ ทุกคืนที่ เงียบเหงาเสียงพิณเบาๆปลอบใจในฝันที่ไม่ไกลรอคอยความรักที่มาเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเราเป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป ท่วงทำนองเบาๆ เหตุการณ์เก่าเป็นนิยาย ทำไมยังไม่คลายเสียงพิณนั้นยังชัดเจนทุกวันที่ท้อแท้เสียงพิณแท้เตือนใจ ไม่เคยหายไปไหนเป็นเพื่อนไม่ห่างหายเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป เสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเราเป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไปเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป ดนตรีที่ดังในใจสะท้อนไกลๆเหมือนฝัน เหมือนลมเย็นที่ผ่าน เป็นเสียงพิณที่สัมพันธ์หัวใจ ทุกคืนที่เงียบเหงาเสียงพิณเบาๆปลอบใจในฝันที่ไม่ไกลรอคอยความรักที่มาเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา
รับไหมพี่บอยโตมา
เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป
เดี๋ยวไหน
นี่เธอหันหน้ามาแล้ว
ท่วงทำนองเบาเบา เหตุการณ์เก่าเป็นนิยาย
เที่ยว
ทำไมยังไม่คลายเสียงพิณ
ชมเมือง ชมกันไป
นั้นยังชัดเจนทุกวันที่ท้อแท้เสียงพิณแค่เตือนใจ ไม่เคยหายไปไหนเป็นเพื่อนไม่ห่างหายเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป เสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไปเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป ดนตรีที่ดังในใจสะท้อนไกลๆเหมือนฝัน เหมือนลมเย็นที่ผ่าน เป็นเสียงพิณที่สัมพันธ์หัวใจ ทุกคืนที่เงียบเหงาเสียงพิณเบาๆปลอบใจในฝันที่ไม่ไกลรอคอยความรักที่มา เสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป ท่วงทำนองเบาเบา เหตุการณ์เก่าเป็นนิยาย ทำไมยังไม่คลายเสียงพิณนั้นยังชัดเจนทุกวันที่ท้อแท้เสียงพิณแค่เตือน ใจ ไม่เคยหายไปไหนเป็นเพื่อนไม่ห่างหายเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป เสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไปเสียงพิณนี้ไม่จากไปอยู่ท่ามกลางใจเรา เป็นสัญญาว่าคำใจจะรักเธอเสมอไป